สวัสดีเพื่อน FC โชคดี Channel นะครับ ก็พอดีแอดเพิ่งกลับจากงาน ดีพาครูบาอาจารย์ไป ชักผ้าบังสุกุลนะครับ มีพระมรณภาพนะครับ ก็เพิ่งกลับมานะครับ วันนี้ก็มาถ่ายเย็นอีกแล้วนะครับ เมื่อเช้าแอดได้ฟังเรื่องราวของ คุณแสงเดือนนะครับ เมื่อเช้า ได้ข่าวแล้วก็มีเพื่อนบ้านบอกว่าที่บ้านเขามีคนมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังความฝันของเขานะครับ ปกติเขา นานๆฝันทีก็เข้านะครับ และงวดที่แล้วเขาก็ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ งวดที่แล้วก็ สวัสดีครับ คุณแสงเดือน
ค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้าคุณตาอ้วน วันนี้แอดได้รับข่าวจาก คุณตาอ้วนนะครับ เพื่อน FC ครับ ว่าคุณแสงเดือน คือคุณตาอ้วนฝันก่อนใช่ไหม
ฝันเมื่อคืนจ้ะ
อ๋อฝันว่า ยังไงนะ
มาบ้านยายแสงเดือนมีคน มาเต็มบ้านเลยกิน ลาบก้อยแล้วก็ นึ่งข้าวเหนียวอะไร
อ๋อคือคนมากินอะไรในบ้านเต็มไปหมด
ใช่
แล้วก็ ตรงกับคุณแสงเดือนฝันเหมือนกันเหรอ คุณแสงเดือนฝันว่าไงครับ
ฝันว่าคนในบ้านก็เต็มไปหมดเลยมันมาทำบุญอะไรเต็ม
อ๋อ
บ้านไปหมดเลย
เอาทำไมฝันเหมือนกันเป๊ะเลย
ค่ะเหมือนกันเลย
อ๋อ คือมีคนมาในบ้านแบบนี้เลย
ค่ะเต็ม บ้านเลย
เหมือนมีงานเนาะ
มันมีงานบุญอะไรมา มีคนมาเยอะเลยเต็มบ้านเลย
อ๋อ แล้วอย่างนั้นมีฝันอะไรต่อไหมคุณแสงเดือน
แล้วก็ฝัน นอนไปอีกก็ เห็นเลขขึ้น เรียงกัน
ในนั้นเลขเป็นสีแดงไหม
เป็นสีแดง
โอ้ยสีแดงเหรอครับ
สีแดงใหญ่ด้วย
อ๋อ โอ้ฝันช่วงเวลาเท่าไหร่ครับ
ตีสี่
โอ้ใกล้จะตี 5แล้วเนาะ
ตีสี่แล้วก็เห็นแดงตัวใหญ่258
ก็มีลุ้น โอ้สามตัวเลย
3 ตัวเลย
อ๋อ
แล้วก็ตื่นมาสะดุ้งเลย
อ๋อคุณแสงเดือนเคยฝันอย่างนี้ไหม
เคย
อ๋อเคย
ที่ออก
71
671 ตอนนั้น
อ๋อแต่ฝันเห็น167
167
อ๋อ
เรียงเลยแล้วก็จำเลยเลข
รอบที่ฝันว่า167แล้วออก671นั้นสีแดงอย่างนี้ไหม
แดง
แดงเหมือนกันเลย
ตัวใหญ่เลยเรียงกัน
โอ้
เรียงเลย แล้วก็สะดุ้งเหมือนกันเลยจำเลยจด กระดาษไว้เลยจำว่าต้องซื้อเลขนี้ ถูก
วันนี้ก็ถือว่าฝันแบบเดียวกันเนาะ แล้ว ก็ฝันว่ามีคนเยอะแยะด้วย
คนเยอะแยะตรงกับคนอ้วน
โอ้แล้วก็คุณตาอ้วนก็ฝันวันไหนเนาะ
ด้วย
ฝันเมื่อคืน
เหมือนเมื่อคืนแล้วคุณแสงเดือน
เมื่อคืนเหมือนกัน
ฝันวันเดียวกัน
มันเดียวกัน
และฝันเหมือนกันด้วย
เหมือนกัน
โอ้ เอาย้ำตัวเลขให้เพื่อน FC ทีครับ ตัวเลขอะไรนะฮะเอาที่จดมาให้ อ๋อ คือฝันเห็น
สามตัวสีแดง
258เนาะ
แต่ข้างล่างเลขที่
อ๋อ63นั่นคือบ้านเลขที่
63 บ้านเลขที่แต่06นั้น จุดธูป
โอ้
ก่อนก็07ไม่ได้ซื้อ
อ๋อ07ไม่ซื้อแต่ได้ 05
ค่ะ 05
โอ้ โอ้นี่นะครับเดี๋ยวนะแอดแพลนให้ดู เผื่อท่านใดจะแคปหน้าจอ นะครับ ฝันเห็นเลขสีแดงนะครับแอดย้ำให้อีกที258เคยฝันและก็ออกนะครับ แล้วก็ บ้านเลขที่ที่มีคนมาเยอะแยะก็คือบ้านเลขที่63นะครับแล้วก็เลขทูบนะครับคุณแสงเดือนก็ชอบจุดทูบบางงวดก็เข้านะครับงวดที่แล้วได้07เนาะ
ค่ะ 07
อ๋อ อุ้ยเพื่อน FC ครับ เมื่อกี้แอดมากลับมาจากงานชักผ้าบังสุกุลพระมรณภาพนะครับ เขาอ่านนะว่าอายุท่าน58พรรษา37ปี06เอ้าทำไมมันตรงกันอย่างนี้ล่ะ คือ58ย่าง59แต่ไปดูพศน่าจะ2506 น่าจะย่างเข้า59แต่ยังไม่ครบ
เจ้าเคยอ่าน ยังไม่
ท่านมรณภาพก่อนเพื่อน FC โหเลขมาโหตรงกันเลยนะครับนี่2506กับอายุท่าน58ย่าง59โอ้โหตรงกับคุณแสงเดือนเลยนะครับวันนี้ น่าจะพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อน FC ได้เนาะ เอาละครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณคุณแสงเดือนเนาะ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ แล้วก็ขอบคุณคุณตาอ้วนด้วยเนาะ ถ้าไม่ได้คุณตาอ้วนก็จะไม่ได้คลิปคุณแสงเดือนนะครับวันนี้ ก็แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับเพราะว่าเลขคุณแสงเดือนสวยจริงๆนะครับ เอาละครับวันนี้ก็น่าจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณแสงเดือนนะครับสวัสดีครับขอบคุณตาอ้วนครับ